มีหลักไวยากรณ์ต่างๆที่สำคัญเช่น การใช้ verb to do verb to be verb to have modal verb tense linking verb เป็นต้น หน้า สี่สิบสอง นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะครับนะทั่วประเทศที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับผม Smile หนึ่งนะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป หนึ่ง หน้า สี่สิบสอง คำสั่งว่า look นะครับก็คือจงดูนะครับ listen นะครับจงฟัง and และ say จงพูดนะครับนะจงดูจงฟังและก็จงพูด ดังนั้นก็มาดูนะครับมาฟังคลิปเสียงแล้วก็พูดตามนะครับผม
Students' Book, Unit four, Lesson one. Exercise three. Look, listen, and say.
Head, nose, hair, eye, ear, mouth.
โอเคครับคลิปเสียงจบไปแล้วนะครับผมมาดูกันนะครับนั่นก็คือเหมือนเดิมนะครับนะ head นะครับแปลว่าศีรษะ nose นะครับแปลว่าจมูกเพราะเส้นชี้ไปที่จมูกให้นักเรียนเห็น hair นะครับผมนะครับ eye ตานะครับ ear หูนะครับแล้วก็ mouth นะครับปากนะครับนักเรียนลองหัดพูดนะครับเอามือไปจับที่ศีรษะแล้วก็พูดว่า head เอามือไปจับที่จมูกแล้วก็พูดว่า nose นะครับลองทบทวนทำดูหลายๆรอบนะครับแล้วก็จะจำได้เองนะครับนะเป็นนั้นว่าจบหน้า สี่สิบสอง
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,